คราวนี้พอ University เนี่ยเขารับเด็กเข้าไปเรียนแล้วเนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเขาต้องรับเด็กที่ มี skill ครบถ้วนรอบด้าน คราวนี้เวลาเราพูดว่า skill เนี่ยครับปกติ skill เนี่ยมันก็จะแบ่งได้ง่ายๆแค่ 2 อย่างแหละคือ hard skill กับ soft skill นะครับ hard skill เนี่ยหมายถึงสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเรียน อย่างเช่นถ้าเราบอกว่าเราเรียนด้าน computer programming นะครับ computer science การ programming เป็นคือ hard skill ถ้าเราเรียนหมอนะครับการผ่าตัดเป็นคือ hard skill ถ้าเราเรียน economics เนี่ยการที่เราสามารถวิเคราะห์อะไรต่างๆ ได้เข้าใจตัวเลขในเชิง economics เนี่ย อันนี้คือ hard skill ซึ่งเราจะทำ hard skill ได้ดีหรือไม่เนี่ยมันขึ้นกับว่าเราชอบมันแค่ไหน เพราะเราต้องอยู่กับมันเยอะๆ ซ้ำๆ ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยโอกาสที่เราจะทำมันไม่ได้เนี่ยมันจะมีสูงมาก แต่ว่าการเรียนให้รอดในระดับ university นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่อง hard skill มันมีเรื่อง soft skill ด้วยนะครับอย่าง soft skill ที่เรายกตัวอย่างมาในสไลด์เนี่ยอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเอง คุณต้อง self study เป็น คุณต้องบริหารจัดการเวลา time management เป็น เพราะอย่างยกตัวอย่างน้องที่อยู่เคมบริดจ์เนี่ย การอ่านหนังสือได้วันละ 8 ชั่วโมงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเด็กที่เรียนอย่างเดียวนะครับ เขาเป็นหัวหน้าของ society เขาทำกิจกรรม เขาเล่นดนตรี เขาเล่นกีฬา เขาทำทุกอย่างเลย เพียงแต่ว่าเขาต้องบริหารจัดการเวลาได้ดี เขาถึงจะสามารถอยู่ในสภาพแบบนั้นได้นะครับ analysis ก็เป็น skill ครับ คุณต้องวิเคราะห์เป็น evaluation ต้องประเมินตัวเองเป็น ประเมินสถานการณ์รอบข้างเป็น problem solving ก็ต้องมี การเรียนระดับ university เนี่ยบอกก่อนนะครับ ไม่เหมือน IGCSE A level IB หรือ US curriculum ที่เรากำลังเรียนอยู่นะครับ ในทุกอย่างที่เรากำลังเรียนกันอยู่ในระดับ high school หรือว่า secondary school ตอนนี้เนี่ย ถูกผิดมันตายตัว อันนี้คือถูก อันนี้คือผิด แต่พอไปเรียน university เนี่ยมันมีตรงกลาง อันนี้ไม่ถูก อันนี้ไม่ผิด อันนี้คือความคิดเห็น อันนี้คือเรื่องใหม่ เราต้องสามารถที่จะประเมินได้ แล้วก็แก้ปัญหาบางอย่างที่เราไม่เคยเจอได้ อันนี้คือเรื่องของ problem solving มันจะไม่มีตายตัวนะว่าปัญหาแบบนี้ต้องแก้ยังไง นั่นตามมาด้วยเรื่องของ creativity creativity ไม่ใช่เรื่องของ art and design อย่างเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องของทุกศาสตร์ที่มีบนโลกเลย ความคิดสร้างสรรค์ การสร้างอะไรใหม่ๆ การหาทางออกใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วสำคัญที่สุดคือ critical thinking คำนี้เป็นคำที่ใช้กันเกร่อมาก แต่มันสำคัญมากๆ เช่นกัน เพราะว่ามันหมายถึงว่า เวลาเราอ่านอะไร เรารู้อะไร เรารับข้อมูลอะไรมาแล้วเนี่ย เชื่อได้ไหม ตรวจสอบยังไง ตัดสินใจยังไงจากสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมา อย่างวันนี้ที่ผมกำลังอธิบายทุกอย่างให้ทุกคนฟังกำลังพูดอยู่เนี่ยครับ เราต้องลองฝึก critical thinking ดูซิว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย เชื่อได้ไหม ตรวจสอบยังไง เป็นจริงหรือเปล่า ขอให้เราเป็นคนแบบนี้กับทุกเรื่องที่เราได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้นะครับ แล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คราวนี้ hard skill อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่สำคัญมากๆเนี่ยนะครับอันนี้เผอิญเราได้คุยกับเด็กๆที่เจอกันที่ลอนดอน เราไปเจอกันร้านอาหารไทย ก็กินกันเกือบเสร็จแล้วครับ กินข้าวเกือบเสร็จแล้ว แล้วก็ถามว่าเฮ้ย จริงๆอ่ะ ร้านนี้มันอร่อยไหมเนี่ย น้องก็บอกว่าไม่อร่อยอ่ะครู ร้านนี้ไม่อร่อย บอกเออแล้วทุกทีร้านอื่นมันอร่อยไหมเวลาเป็นอาหารไทยเนี่ย มันหาอร่อยยากอะครู ผมก็เลยถามว่าแล้วทำยังไงอ่ะนี่แสดงว่านี่ทำอาหารกันเองเป็นใช่ไหม ทุกคนบอกว่าทำอาหารเองเป็น ถาม10คน10คนทำกับข้าวเป็นถาม20คน20คนทำกับข้าวเป็น เราเจอเด็ก20กว่าคนวันนั้นทุกคนทำกับข้าวเป็นหมดเลยครับ ถามว่าทำไมต้องหัดทำกับข้าวอ่ะก็ครูก็ดูดีมันไม่อร่อย คือไม่อร่อยแล้วมันจะ happy ได้ไงอ่ะชีวิตมันต้อง happy ก็ต้องทำอาหารให้มันอร่อย อย่างที่สองนะครูดูดิไม่อร่อยขนาดนี้แพงมากเลย แพงขนาดนี้กินทุกวันหมดตัวพอดี ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กๆไปที่นู่นแล้วครับทุกคนทำอาหารเป็นเพราะมันอร่อยกว่า มัน healthy กว่า แล้วมันก็ถูกกว่าด้วยฉะนั้นผมบอกคุณพ่อคุณแม่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวก่อนส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเนี่ยถ้าทำอาหารเป็นนี่คือยอดเยี่ยมเลยนะครับจริงๆเรา มีทีมเราที่เคยทำงานที่เรานะครับตอนนี้ออกไปเป็นเชฟเขากำลังพัฒนาหลักสูตรในการหัดทำอาหารอยู่นะครับเดี๋ยวถ้ามีแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับจะได้เผื่อแบบเรียนอาหารเรียนทำอาหารก่อนไปนะครับ ครับอย่างเรื่อง cooking ก็เป็น hard skill อันนึงที่เฮ้ยมันก็ต้องใช้นะเวลาเราไปอยู่ที่นู่นนะครับ หรืออย่างเรื่อง money management เนี่ยอย่างบางคนต้องบอกเลยว่าเนี่ยนั่งรถมากินข้าวด้วยกันเนี่ยครับผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้วถ้าผมนั่ง tube มามันคือเท่าไหร่ถ้าผมนั่ง bus มามันคือเท่าไหร่แบบไหนอะถูกสุดและใช้เวลาน้อยสุดแล้วผมเหนื่อยน้อยสุดด้วยเนี่ยอันนี้คือ skill ที่ถ้าฝึกได้เนี่ยเราจะมีชีวิตรอดได้เยอะเลย คราวนี้นั่นคือ hard skill กับ soft skill นะครับ คราวนี้เรากลับไปที่น้องเคมบริดจ์ที่เราเจอกันเมื่อกี้ ผมถามเขาว่า คุณอยู่เคมบริดจ์เนี่ย ดูแล้วคุณก็บริหารจัดการชีวิตตัวเองได้ดีมากเลย คุณเก่งขนาดนี้เนี่ย คุณมีความทุกข์บ้างไหม คุณมีวันที่คุณไม่ไหวไหม คุณมีวันที่คุณไม่โอเคไหม เขาบอกผมว่ามีครู ช่วงแรกๆที่ผมมา ผมไปกอดคอนั่งร้องไห้กับเพื่อนอยู่หน้าคณะ คือมันหนักมากเลยมันไม่ไหวเลย ผมเลยถามว่าแล้วคุณทำยังไงอะ ก็ ต่อให้ทุกข์อะครับ มันก็ผ่านไปได้ เพราะผมรู้ว่าผมจะจัดการมันยังไง ผมถามว่าแล้วคุณจัดการยังไงล่ะอ๋อผมชอบเล่นดนตรีครับ ผมชอบเล่นดนตรีเพราะฉะนั้น วันไหนผมเครียดผมก็เล่นดนตรี วันไหนผม รู้สึกอึดอัดไม่สบายใจผมก็ฟอร์มวงกับเพื่อนเลยแล้วก็เล่นดนตรีไปเลย เล่นเสร็จก็หายหายเสร็จก็ทำหน้าที่ตัวเองต่อ แต่เขาบอกผมนะว่านอกจากเรารู้แล้วว่าทางออกในชีวิตเราคืออะไรเนี่ยอีกเรื่องนึงที่ทำให้เขาผ่านไปได้เนี่ย คือสิ่งที่เขาเรียนอ่ะเป็นสิ่งที่เขาชอบจริงๆคือมันทุกข์แหละแต่พอถึงเวลาที่มันชอบยิ่งอ่านยิ่งมันยิ่งเรียนยิ่งมันยิ่งอยู่ด้วยและยิ่งสนุกยิ่งมีความสุขเนี่ย สุดท้ายมันก็จะผ่านไปได้ สิ่งนี้เราเรียกว่า moral skill ครับมันหมายถึง skill ในการเอาตัวรอดในระดับการเข้าใจชีวิตแล้วก็เข้าใจจิตใจของตัวเอง ไปเรียนที่นู่นน่ะหนักหนาแน่นอน ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจชีวิตแล้วก็จัดการตัวเองในเรื่องนี้ได้เนี่ยเราจะเอาตัวรอดที่นั่นได้